เฮ้ มีแฟนเหมือนกันเลย โอ้มีงูฉกด้วยนะครับ
Wait a minute.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง ABTIME แล้วครับวันนี้
ค่ะ วันนี้เหมือนหลงจีนไหมคะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่จักรวาล smcu ด้วยนะคะ กับการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่ายนะคะ อย่างวงกับวง aespa นั่นเองค่ะ โดย aespa นะคะ มีคอนเซปต์เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างคนแล้วก็ตัว AI Avatar นะคะ ที่มาจากโลกเสมือนจริงนั่นเองค่ะ โดยเพลง title เพลงแรกนะคะ ได้แก่เพลง Black Mamba ค่ะ และเมื่อช่วงเช้านะคะ ก็ได้มีการประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ โดยชื่อแฟนคลับเนี่ยมีชื่อว่า My นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดู MV เพลงใหม่กันเลยค่ะ
เฮ้ เฮ้ เปิดตัวด้วย karina ครับผม
มีแฟนเหมือนกันเลย
คนนี้ ningning ครับ
นุ้งหนาวค่ะ
แล้วก็เมนผมเองครับ giselle ครับ อืม อืม ท่าดีท่าดี
เหมือนมีเขี้ยวด้วยอ่ะ ใช่ไหม
น่าจะใช่
ningning ลุคนี้สวยมากนะ
โอ้ มีงูฉกด้วยนะครับ ไม่ใช่ชอบชุดเนี้ย ชุดเนี้ยสวยเลย
อะไร อ๋อ อันนี้ใน teaser พาเซลเมาส์แฮร์รี่พอตเตอร์
ว้าวดีครับฉากนี้
มี AI แวบขึ้นมาให้เห็น
แมมแป๊ะ อ้าวยังไม่จบครับ อะไรอ่ะ มันคืออะไรครับทุกคน อ้าว อ้าวยังไม่จบอีกครับ
ใครอ่ะ winter เหรอ
ไม่รู้อะครับ คิดดูดิครับ เหมือนมีภาคต่อป่ะ
อืม โอเคค่ะ
ทิ้ง
ก็จบไปแล้วนะคะ
ก็ดูจบกันไปแล้วครับสำหรับ MV Black Mamba นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับเพลงนี้
ก็ก่อนอื่นเนี่ยนะก็เกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็แอบกลัวว่า SM จะแกล้งน้องเหมือนกัน เพราะว่า teaser ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง2 teaser เนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ
อืม
เราก็ยังเดาทางไม่ออกว่าสรุปแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ก็เพลงเนี่ยก็ดีเกินคาดเนาะ ก็ฟังง่ายแล้วก็
ใช่ใช่
เหมือนแบบเป็นความแปลกใหม่ของ SM ขึ้นมาด้วยนะคะ ตัว MV สีสันอะไรเงี้ยลูกเล่นดีเลย แต่ก็ยังไม่ละทิ้งการทำให้ตกใจนะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ monster แล้วที่เราดูอยู่แบบเพลินๆแล้วก็มีโผล่ขึ้นมา
อ่า
อันนี้ก็มีงูฉกขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ใครที่จิตใจอ่อนไหวก็ ระวังไว้นิดนึงนะคะ
ก็สำหรับผมก็ทั้งสี่สาวถือว่า ชุดสวยมากเลย ทุก
ชุดหรือคนคะ
คนคนด้วยครับ
คนด้วยใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรแต่ MV ตอนจบเหมือนจะมีภาคต่อ แต่ก็ไม่รู้ใช่เปล่านะหรือเดาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ น่าจะต้องมีนะ เหมือน winter เลยอะตอนจบอะ
อืม
ลองเม้นได้นะคะว่าคิดว่าเป็นใครแต่ว่าเหมือน winter
คิดมัน แบบจบซ้อนจบเนาะแบบเดี๋ยวจบเอ้ายังไม่จบเดี๋ยวก็เดี๋ยวจบมันก็ยังไม่จบอีกอะ
ค่ะ ยังไงนะคะก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน Reaction หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
Wait a minute.